สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในวิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับครูสุภัตตาเตะดอเลาะหรือครูมุมะค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่เด็กๆจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ เรื่องที่เด็กๆจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือโปรแกรม MakeCode ค่ะ มาตรฐานและตัวชี้วัดที่เด็กๆจะต้องรู้ในวันนี้นะคะ คือ ว สี่จุดสอง ป สามทับสอง เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม MakeCode ได้ค่ะ สอง วิเคราะห์เกี่ยวกับเครื่องมือสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วย MakeCode ค่ะสาม เห็นความสำคัญของการเขียนโปรแกรมค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่าหุ่นยนต์ตอนนี้มีหุ่นยนต์อะไรบ้าง แล้วเด็กๆ ทราบไหมคะว่าการทำงานของหุ่นยนต์นั้น หุ่นยนต์ทำงานอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของหุ่นยนต์ และบอร์ดไมโครบิตกันค่ะ หุ่นยนต์นะคะจะทำงานโดยการที่เราป้อนคำสั่งเข้าไป หรือเราเขียนโปรแกรมในภาษาที่หุ่นยนต์เข้าไป เพื่อที่จะสั่งให้หุ่นยนต์นั้นทำงานนะคะ การฝึกเขียนโปรแกรม Microbit นะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เมคโคร ดอท ไมโครบิต ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ส่วนภาพที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ เรียกว่าบอร์ด Microbit ค่ะ Microsoft MakeCode นะคะ เป็นแพลตฟอร์ม Open Source ฟรีสำหรับการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่ช่วยสนับสนุนเส้นทางการพัฒนาไปสู่การเขียนโปรแกรมในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ส่วนประกอบของ Microbit นะคะ ส่วนประกอบที่หนึ่งเลยคือไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ สีแดง ยี่สิบห้า ดวงค่ะ ใช้สำหรับแสดงตัวเลข ข้อความ และสัญลักษณ์ต่างๆ ทั้งนี้ยังกำหนดการแสดงผลแบบภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสวิตช์กดติดค่ะ ปล่อยดับ A และ B ค่ะ โดยทำงานให้ Output เป็นศูนย์ค่ะ เมื่อกดสวิตช์แล้วนะคะ จะสั่งให้ทำงานค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นขั้วต่อค่ะ สำหรับต่อวงจรภายนอกใช้รับและส่งสัญญาณทั้งแบบแอนะล็อกและดิจิตอลนะคะ แบ่งออกเป็นพินขนาดใหญ่ค่ะ คือพิน ศูนย์ หนึ่ง และ สอง ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นขั้วต่อแบบใช้ปากคีบจระเข้ห้าขาค่ะ และสุดท้ายนะคะคือขั้วต่อไฟเลี้ยง สาม โวลต์ภายนอกค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาของโปรแกรม MakeCode หรือบอร์ด Microbit กันค่ะ หลังจากนี้นะคะให้เด็กๆนะคะจับคู่หรือแบ่งกลุ่มนะคะในการทำงานตามความเหมาะสมของเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ และให้เด็กๆนะคะเข้าเว็บไซต์ makecode dot microbit dot org ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะใช้เมาส์คลิกไปที่ New Project ค่ะ หรือปุ่มสำหรับสร้างงานใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักหน้าตาของโปรแกรม Microbit กันก่อนนะคะ ส่วนด้านบนเลยนะคะคือเมนูจัดการค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นหน้าจอแสดงผลของบอร์ด Microbit ค่ะ ต่อไปค่ะคือกลุ่มคำสั่งต่างๆนะคะ ซึ่งกลุ่มคำสั่งต่างๆนะคะ จะแยกเป็นสีๆคล้ายกับโปรแกรม Scratch ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ว่างด้านข้างนะคะ คือพื้นที่การทำงานค่ะ ด้านล่างซ้ายนะคะที่เป็นปุ่มสีม่วงนะคะ คือปุ่มสำหรับดาวน์โหลดคำสั่งลงบอร์ด Microbit เพื่อรันบนบอร์ดจริงค่ะ ต่อไปค่ะคือการกำหนดชื่อของโปรเจกต์นะคะ จะอยู่ทางด้านล่างค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเขียนโปรแกรม MakeCode กันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากบล็อก on start นะคะ ไปวางไว้ตรงพื้นที่ทำงานค่ะ และให้เด็กๆนะคะ วางบล็อก show icon นะคะ ไปวางไว้ที่พื้นที่ทำงานค่ะ show icon นะคะ จะเป็นรูปหัวใจนะคะ หลังจากนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ กด Run เพื่อทดสอบโปรแกรมผ่าน Microbit ค่ะ เด็กๆคะสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะมีไอคอนนะคะ รูปหัวใจ ขึ้นบนจอ Microbit ค่ะ ต่อไปค่ะให้เด็กๆนะคะ ฝึกปฏิบัติโดยให้เด็กๆนะคะนำคำสั่งแสดงผลนะคะ ไปวาง สามารถดูคำสั่งของครูได้บนหน้าจอได้เลยนะคะ ให้เวลาเด็กๆทำทั้งหมด สิบห้า วินาทีค่ะ หลังจากนั้นให้เด็กๆออกมาแสดงว่าตัวเองได้คำสั่งออกมาแบบไหนค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่เด็กๆนะคะได้ออกมานะคะ หรือการแสดงผลของโปรแกรมนะคะ คือจะเป็นรูปตัว L และรูปหัวใจกระพริบเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ จากการเรียนรู้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราพบว่าบอร์ดไมโครบิตนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกเขียนโปรแกรม โดยการเรียงบล็อกคำสั่งเพื่อให้แสดงผลบนจอ แอล อี ดี ในลักษณะต่างๆ จากนั้นนะคะ ดาวน์โหลดโปรแกรมที่สร้างขึ้น แล้วนำมาเชื่อมต่อกับบอร์ดไมโครบิตทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี ทำงานตามคำสั่งที่เขียนโปรแกรมไว้ค่ะ ประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมนะคะ ฝึกคิด ฝึกวิเคราะห์ ฝึกจินตนาการ ฝึกการแก้ไขปัญหา ฝึกกระบวนการคิด รู้ถึงวิธีการใช้เทคโนโลยีแต่ละชนิด และเป็นการฝึกภาษาไปในตัวด้วยค่ะ หลังจากนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกปฏิบัตินะคะ ของโปรแกรม Make Code โดยการเขียนคำสั่งเป็น L O V E ให้แสดงผลบนหน้าจอ แอล อี ดี ค่ะ คุณครูมีเวลาให้เด็กๆทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ คุณครูขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเด็กๆนะคะว่าเด็กๆคนไหนสามารถเขียนโปรแกรมได้เหมือนกับของคุณครูบ้างมีไหมคะ บางคนนะคะเขียนเหมือนกับของคุณครูเลย และเด็กๆบางคนเขียนไม่เหมือนกันกับของคุณครูนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาดูที่การแสดงผลค่ะ การแสดงผลจะแสดงออกมาในรูปของ L O V E ในลักษณะนี้หรือใกล้เคียงกันนี้นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ การเขียนคำสั่งนะคะ เราอาจจะเขียนแตกต่างกันได้บ้าง ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ แต่สุดท้ายนี้แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการแสดงผลของโปรแกรมค่ะ ว่าโปรแกรมแสดงผลออกมาตามคำสั่ง หรือโจทย์ที่ให้ไว้หรือไม่ค่ะ แบบทดสอบชวนคิด เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่าปุ่ม New Project นะคะ คือปุ่มคำสั่งสำหรับทำสิ่งใดคะ ระหว่างลบชิ้นงาน บันทึกชิ้นงาน หยุดการทำงาน หรือสร้างชิ้นงานใหม่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ปุ่ม New Project นะคะ คือปุ่มคำสั่งสำหรับสร้างชิ้นงานใหม่ค่ะ ต่อไปค่ะ บอร์ดไมโครบิตนี้นะคะ มีไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดกี่ดวงคะ ระหว่าง ยี่สิบ ดวง ยี่สิบห้า ดวง สามสิบ ดวง หรือ สามสิบห้า ดวงคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ดวงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ควรเขียนคำสั่งใดจึงจะแสดงผลบนบอร์ดไมโครบิตดังภาพค่ะ ระหว่างคำสั่งที่ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ คะ ใช่แล้วค่ะ เราควรใช้คำสั่งที่ สี่ ค่ะ สังเกตจากรอยยิ้มและดวงตานะคะ ต่อไปค่ะ เราควรเขียนคำสั่งใดจึงจะแสดงผลบนบอร์ดไมโครบิตดังภาพค่ะ ระหว่างคำสั่งที่ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ คะ ใช่แล้วค่ะ คำสั่งนี้นะคะให้เราดูหลอด แอล อี ดี ดีๆนะคะ คำสั่งที่ถูกต้องนะคะ คือคำสั่งที่สองนั่นเองค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราสามารถสรุปความคิดรวบยอดได้ว่า การเขียนโปรแกรมเป็นการสร้างลำดับของคำสั่งของการทำงาน ซึ่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างเป็นระบบ และมีแบบแผนค่ะ ซึ่งการเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานนั้น เรียกว่าการออกแบบอัลกอริทึมค่ะ การเรียนรู้เรื่องการเขียนโปรแกรม Make Code นักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างในเรื่องนี้คะ ใช่แล้วค่ะ โปรแกรม Make Code นะคะ เป็นโปรแกรมที่แสดงผลออกมาทางหน้าจอ แอล อี ดี หรือหลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด ยี่สิบห้า ดวงค่ะ ซึ่งการเขียนโปรแกรมนะคะ เราจะต้องมีลำดับในการเขียนโปรแกรม และสุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่คำสั่งที่เราเขียนลงไป แต่คือการแสดงผลออกมาว่าตรงตามโจทย์ที่กำหนดไว้หรือไม่ค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนทุกคนผ่านจุดประสงค์ในการเรียนรู้เรื่องอธิบายเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วย Make Code วิเคราะห์เกี่ยวกับเครื่องมือสำหรับการฝึกเขียนโปรแกรมด้วย Make Code และเห็นความสำคัญของการเขียนโปรแกรมค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับบทเรียนในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียน โดยการฝึกเขียนโปรแกรมบ่อยๆ เพื่อเป็นการฝึกทักษะในเรื่องของการคิดค่ะ และอย่าลืมช่วยเพื่อนข้างๆ ถ้าเพื่อนข้างๆไม่เข้าใจบทเรียนนะคะ หลังจากนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ